อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน Hello 大家好 อยู่กับชมพูนะคะ กับช่องจีนจัดอีกครั้งค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องวันนี้กันนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีครั้งแรกกันในทุกๆอย่างใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นขี่จักรยานครั้งแรก มีแฟนครั้งแรก ทุกอย่างมีครั้งแรกหมดเลย มันเป็นอะไรที่น่าจดจำแล้วก็น่าเรียนรู้ไปพร้อมๆกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ คลิปที่ชมจะมาทำก็คือ reaction ตอนพูดจีนครั้งแรกนั่นเอง ถ้าพูดจีนครั้งแรกเลยน่าจะเป็นตอนม สี่ ชมมาจบศิลป์จีนมาตอนมปลายใช่ไหมคะ แต่เป็นศิลป์จีนที่แบบไม่ชอบภาษาจีน คือชมไม่ชอบเลยอะตั้งใจเรียนแค่แบบเทอมแรกเทอมเดียวพอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ยากเท่าภาษาอังกฤษนี่หว่า จากนั้นมาเทอมสองปุ๊บพอจ้ะ มันยากขึ้น มันลงลึกขึ้น อะไรวะเนี่ย พอไม่เอาแล้วจบกัน在那个时候，其实中文也不怎么火的，那个时候就英语吧，韩语吧，所以那个时候我比较喜欢英语的。แต่ถ้านับตอนพูดภาษาจีนจริงๆแล้วได้ใช้จริงๆ ก็คงเป็นตอนที่ไปอยู่เฉิงตูมาปีหนึ่งเมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะ ไม่รู้ว่า有没有进步呢？如果没有就完了我 <laughs> จริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าเก่งหรือว่าคล่องขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสื่อสารเนี่ย跟本交流เนี่ย没问题。可是如果我们聊更深刻的事情就有问题了，没有那么高级也没有那么低的，必须加油。เราจะย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆชมใน channel แล้วกันเนาะที่โพสต์ไป เป็น vlog จีนจัด อี พี หนึ่ง นี่จีนจัด อี พี หนึ่งด้วยนะคะ วันหยุดของเด็กไทยที่จีน เอ๊ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าชมพูดจีนหรือเปล่า อาจจะมีบ้างนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เวียนหัวเวอร์ แม่สาวผมดำ
วันนี้เราไปไหนกันนะคะ อุ้ย ชุนชีนะคะ
นี่ฉันมีความใส่คำว่าชุนชิลู่เฉิงตูด้วยนะอ้าแปลว่าตอนนั้นภาษาจีนน่าจะเริ่มแบบ เริ่มพินอิน เริ่มเริ่มตาจื้อเป็นคำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมฉันไม่พูดจีนเลยว่า vlog เนี่ย อาจจะยังพูดไม่ได้หรือเปล่า ตอนนั้นน่ะแค่คำว่าแข็งอะชมยังไม่รู้เลยว่าภาษาจีนพูดว่าอะไร เวลากินของรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแบบมันแข็งจังเลยอย่างเงี้ยชมก็ไม่รู้ว่าจะแบบเปี่ยวตาออกมายังไงนะตอนนั้น
แข็งมาก แข็งเลยเหรอ โอ้ย อยากชิมอ่ะเคยฉางมา
อ๋อนี่ไงเจอแล้วประโยคแรกของใน vlog แรกที่ชมพูดภาษาจีนฉันพูดว่าอะไรอ่ะ
เคยฉางมา
可以尝吗 <laughs> รู้เลยว่าเป็นเด็กอ้วนขนาดไหน
这是什么啊？
นี่ประโยคที่สองคือ这是什么แต่เอาจริงๆถ้าเขาตอบกลับมาชมก็ไม่รู้นะว่าคืออะอ๋อคืออะไรอะอ๋อเออ <laughs> แต่ถามไว้ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเรียนภาษาจีนมาแล้วอยากใช้ เป็นคนที่ไม่ได้กลัวคนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นทุนเดิม มันมีความรู้สึกกับอยากคุยกับคนจีนแล้วแบบว่า也可以说中文นะเว้ยแกเออเนี่ยตอบมาแล้วว่าหลีชื่อหลีชื่อตอนนั้นแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
มันคือพริก
<laughs> แต่ว่าพริกทอดอันนี้อร่อยมากเลยนะ
ขนมพริกทอด 好吃啊
ประโยคที่สาม 好吃啊แกฉันคือเด็กอ้วนที่แท้จริง
好吃จริงหรือเปล่า
ชมอยู่จีนอะชมไม่เคยกินเลยไอ้ไอ้ที่มันเหมือนแบบเนื้อไก่ชมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรอะค่ะไก่แล้วก็ชุบแป้งอ้วนๆแล้วก็ทอดแล้วก็จะกินเหมือนกับเครื่องพริกป่นของเขาอะเธอฉันมากินที่ไทยครั้งแรกอร่อยมากเสียดายมากตอนอยู่เฉิงตู为什么我不吃วะ
มันไม่มีความจุยอะ หนังไก่จีนจ้ะ ที่เดินดูรอบๆ ที่นี่มันคล้ายๆแบบเพลินวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเวอร์ชันจีนก็มีอาหารแบบแปลกๆขายเยอะดี
คล้ายเพลินวานวะเอาตรงไหนมาคล้ายวะไอชม จริงๆตอนนั้นที่เริ่ม vlog ครั้งแรกก็เริ่มสื่อสารได้แบบ basic basic แบบนี่คืออะไรนี่กี่บาทอะไรอย่างงี้ก็เริ่มพูดได้แล้วนะนี่ประโยคต่อมาที่พูดได้ก็คือ多少钱เท่าไหร่ก็คือคอนเซปต์เด็กอ้วนเหมือนเดิม
多少钱呢？多少？一杯可以吗？กินน้ำเปล่ามันจะดีกว่า
ไอ้น้ำมะพร้าวที่ชมกินอันเมื่อกี้คือมันแย่มากจริงๆอ่ะมันเหมือนน้ำมะพร้าวที่ใส่น้ำเปล่าแล้วก็ดื่มอ่ะทุกคนมันเจ็ดสิบห้าบาทมันเออ มันแย่อะ <laughs> ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบมากินมะพร้าวปั่นเพราะว่าบ้านเราอร่อยมากคลิปต่อมาเป็น vlog หนึ่งวันที่จีนทำอะไรบ้างนี่ นี่มีความตื่นนอน เฮ้ยต้นไม้คิดถึงอ่ะเธอฉันนะด้วยความที่ฉันแอบเหงาใช่ไหมมันอยู่หออยู่หอวะอยู่หอคนเดียวก็เลยแบบไปซื้อต้นไม้มา
เตรียมช่วงเช้า
ผลสุดท้ายก็คือน้องตาย อืมคิดถึงอ่ะ ยายลาเชล ลาเชลเนี่ยมันมาเรียนเช้าทุกวันเลยทุกคนคือลาเชลจะมาถึงห้องก่อนคนแรกทุกวันซึ่งบ้านมันไกลมากเว้ยแต่มาถึงคนแรกตลอด
배고파 배고파 你说你说
นี่คนนี้เป็นเพื่อนเกาหลีแล้วฉันก็มีความแอบอินกับ culture เกาหลีก็เลยชอบให้เขาแบบสอนภาษาเกาหลีให้หน่อยเด็กก็พอ
我要
<laughs> นี
我要一个
่ 我要一个猪肉ก็สื่อสารได้อีกแล้วเด็กอ้วน แล้วความที่มันสนุกที่สุดของการไปเรียนภาษาที่นู่นนะคะทุกคน มันคือเราจะพบเจอกับโคยินหรือว่า accent คือไม่ว่าจะมาจากชาติไหน แต่ว่าเราเรียนภาษาจีนที่เป็นภาษาเดียวกัน มันกลายเป็นทุกคนเนี่ยใกล้จะทะลุ comfort zone แล้วใช้ภาษาจีนสื่อสารกัน โดยที่เราไม่ได้สนใจว่า accent มันจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับชมแล้วจุดประสงค์ของการเรียนภาษาเนี่ยมันคือการสื่อสารแล้วก็การทำความเข้าใจกับคนมากขึ้น
I'm making a vlog today.
คนนี้เป็นเพื่อนคนจีนนะคะ แต่รู้สึกตอนนั้นเวลาเราเจอเพื่อนคนจีนที่พูดภาษาอังกฤษได้อะเราเราก็ยังใช้ภาษาอังกฤษอยู่ เพราะว่าเราอยากเมาแซบแต่ว่าภาษาจีนของเราอะมันมันยังแบบมันยังเมาแซบไม่ได้ถึงพริกถึงขิงเท่าภาษาอังกฤษใช่ไหมก็เลยใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่
Definitely cool. ปีจัวเทียน
เออ
ปีจัวเทียน 更更冷
นางก็พยายามพูดภาษาจีนสุดใจ
最冷
ปีจวยเทียนเกิ้งหลงเตอตัว มาเรามาดูกันอีกสักคลิปดีกว่า แจ้งเกิดเหมือนกันนะคลิปนี้ในสองปีที่แล้วโอ้แจ้งเกิดว่ะเป็นคลิปไปงานแต่งนั่นเอง ไม่รู้ทำอีท่าไหนสนิทกันแล้วก็พาไปงานแต่งเพื่อนเลยเหมือนเพื่อนอ่ะก็หวังดีว่าอยากให้เรามี connection เพิ่มขึ้นในเมืองฉงตูอะไรเงี้ยไปงานแต่งเพื่อนเขา <laughs> แบบงงๆแล้วแบบฉันก็ไปแอบขับรถที่เฉิงตูมาเธอโดยที่ไม่มีแบบ license ไม่ควรทำนะคะทุกคน
ว่า 他说他带我们นะจ๊ะแล้วเนื้อน่ะก็เชิญคันไหนจ้า นี่เคยขึ้นรอบนึงก็เป็น
อืมอันนี้ก็อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นตอนตอนประมาณสักเดือนที่สามแล้วมั้งที่เริ่มเรียนภาษาจีนรู้สึกว่าอันนี้จากคลิปแรกกับคลิปที่สองนะอันนี้จะเริ่มเป็นประโยคมากขึ้นเนาะถ้าสังเกตดูอันแรกจะยังแบบสามคำอะไรเงี้ยแบบตัวฉาวเฉียนแล้วก็ไม่ได้แล้วอันนี้เริ่มแบบ哪个车他说他带我们去
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะแดดแบบ เท่าไทยได้อ่ะ
แดดร้อนจริงเธอถ้าเป็นเชี่ยเทียนนะ
อ๋อถูกไม่เอ่ย
โอ้โห โคตรร้อน ร้อนกว่าไทย คือแดดมันแรง เวลาเราเดินตากแดดเราจะสัมผัสได้เลยว่าแบบโหมันมันแสบผิวไปหมดเลยอะแดดที่นู่นน่ะ
ล่าสุดคือชีชอบฟัง
เนี่ยเพื่อนชม
วิทไฮเปอร์จ้ะ
เจ้าวิทไฮเปอร์ <laughs> เอ็นดูป่ะ แล้วก็แบบเปิด playlist มามีแต่เพลงวิทไฮเปอร์
คือสภาพเพื่อนนะคะที่มา ไม่มีใครเอาของอะไรมาเลยอันนี้คือสภาพคนไทยจ้ะ
เฮ้ยงงมากงงมากไปงานแต่งคือฉันเหมือนบ้าหอบฟางอะฉันเอาของไปเยอะมาก
ของฉันก็คือหิ้วมา
ทุกคนไม่เอาอะไรมาเลยอะแม้แต่กระเป๋าเสื้อผ้า อะไรวะ
为什么不喝粥吃呢？
咸鸭蛋为什么不喝粥吃的 <laughs> แปลว่าอะไรวะไอชมเอ้ย
对对对。
<laughs> 为什么不喝粥吃的ใช่ไหมถ้าสังเกตก็คือเฉิงเตี้ยวก็ยังแบบไม่ชินกับการใช้ภาษาจีนเนาะเฉิงเตี้ยวก็ยังแบบงงๆอยู่ว่าเฮอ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 มันแบบต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ยอันเนี้ยตลกมากเลยอ่ะคือเพื่อนนะให้ไข่เค็มมาฉันก็งงว่าไข่เค็มมันต้องกินกับโจ๊กหรือว่าข้าวต้มไม่ใช่เหรอวะคือเพื่อนกินเป็นแบบ snack ก็คือแกะไข่เค็มออกแล้วก็กินเลย
这个也没看见呢。对呀。 <laughs> เออหลาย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 เจ้าบ่าวจ้ะ เจ้าบ่าวถ่ายรูปให้จ้ะ
ตลกมาก ตลกมากคือทำไมไม่ถ่ายกับเจ้าบ่าววะให้เจ้าบ่าวไปถ่ายรูปให้
视频视频视频啊。对呀。
เก่งกาจมากสามารถหาเพื่อนสนิทโดยการใช้ภาษาจีนได้แล้วด้วยการไปงานแต่งครั้งเดียว <laughs> น่ารักมากเลยเวลาเจ้าบ่าวเขาเข้ามาหาเจ้าสาวใช่ไหมคะเขาก็จะมี culture ที่ว่าจะต้องเอารองเท้าเจ้าสาวเนี่ยไปซ่อนแล้วก็ให้เจ้าบ่าวหา
身体健康，阖家欢乐，谢谢大家。
要鼓掌啊！有请小雪。
ร้องไห้เธอณ moment นั้นฉันร้องไห้ตอนอยู่ในงานแต่งรู้สึกว่าซึ้งตอนที่แบบแม่กับพ่ออะค่ะส่งเจ้าสาวให้เจ้าบ่าวมันก็คืออีกหนึ่ง step ของชีวิตอะเนาะ <laughs> แม่ฉันต้องร้องไห้แน่เลยถ้าฉันแต่งงานอะเนาะ มากๆเขินติ้งคุยอะ
อุ้ย จะได้กินป่ะวันเนี้ย มันเหมือนกับพอมา อร่อยค่ะ อาหารก็ยังมาไม่หยุดนะจ๊ะ ในขณะที่ทุกคนไปแล้ว ดิฉันก็ยัง enjoy eating อยู่เนี่ยตรงนี้
เขาคงเห็นฉันกินเยอะมาก <laughs> เพื่อนบอกว่าบ้านบ้านชื่อเมลิน <laughs> มันอร่อยอ่ะ
นี่นี่ชื่อเราชื่อจี อ๋อเหมือนเลยอ่ะ เต่าเลย
โอ้ตอนนั้นก็คือยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเหล่าซูจีเนี่ยจริงๆมันแปลว่าผู้ชำนาญทางใช่ไหมตอนนั้นคือแปลว่าคุณป้าขับรถ <laughs> มันมีความแบบฟูจ๋าความ complex ความซับซ้อนในภาษานิดนึงเวลาผ่านไปเร็วมากก็คือภาษาจีนก็อาจจะไม่ได้ใช้เยอะเท่าตอนอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนเท่ากับตอนอยู่ที่นู่นแต่ก็พยายามให้แบบ每天都有一点点的进步我就对自己满意了一起加油呀大家今天我先走了拜拜。